ผม นนท์รถขยะซิ่งบ้านป่าวันนี้ก็ได้มาเจอพี่มาจาก พี่มาจากไหนเนาะพี่
โคกสว่าง
พี่มามันจะย้อนแสงหน่อยเนาะไม่เป็นไรโคกสว่าง เนี่ยเอางี้ดีกว่าโคกสว่างแต่ก็จะไปลง YouTube กันครับเดี๋ยวจะเซ็นบงเซ็นใบอะไรก็บอกเดี๋ยวจะโดนด่า เดี๋ยวสักพักนะครับ อยู่กับนนท์รถขยะซิ่งวันนี้โคกสว่างพี่ชื่ออะไรเอ่ย
หมูหมู
พี่หมูนะครับรถก็จะเท่ๆเนียนๆเดี๋ยวค่อยว่ากันแป๊บหนึ่ง ครับเอาก็มาเจอสวัสดีพี่น้องชาวอาโคกสว่างนะครับสวัสดีครับป๋าสวัสดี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  อ่าไปก่อนแล้วกันนี่รถจะติดแล้วข้างใน ไว้เจอกันป๋า ยังไงพวกเราก็ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ โอเคครับเจอกันได้กันครับ ก็จะมี จากโคกสว่างนะครับพี่น้อง มากันแล้วมากันแล้วมากันแล้ว มากันแล้ว อ่าขอความในภัยที่บีบแต่ทักไม่ได้นะพี่นะจากรถขยะโคกสว่างช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่อง รถขยะซิ่งบ้านป่าตอนนี้เราก็จะตามรถโคกสว่างเอาไปเรียกรถแล้วกันเนาะจำชื่อไม่ค่อยได้พี่น้องแนวหน้าทีมไทยเราเยอะแยะไปหมด เดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนที่เราจี้จี้ พี่โคกสว่างแล้วกัน